สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บังลมนะครับผม ตัวเก่าครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะพามาดูรถเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมครับนี่ครับเจ้าของรถครับ
สวัสดีครับ ผมคิงหยองครับ
อ๋อช่อง มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ว่าคิงหยองนะครับ
มีครับ คิงหยองซิ่งครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูว่าทำอะไรกันบ้าง รถคันนี้มี detail step ยังไงบ้างครับ
เครื่องเป็นหกหกชักห้าครับ
อ๋อ
คลัตช์มือครับ
แล้วก็
รถขี่เที่ยวครับ ข้ามจังหวัด
แล้วก็คัน
กำลังอัดไม่เยอะครับ
คันนี้เป็น ทำมาจากที่ไหนบอกได้ไหมครับ
หูช่างโอ๊ตครับ
อ๋อ
เพื่อนกันครับ เพื่อนกันเขาเขาทำให้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวก็ แล้วโช้คหลังนี่แหละครับ
โช้คหลังเป็น เค วาย บี ครับ หรือรถวิบากเขาเรียกคายาบ้าครับตัว
ตัวนี้โมมาหรือยังครับ
โมมาครับ โมจากโรงกลึงตาอามครับ โช้คตาอามครับ
อ๋อ
ถ้าคนเล่นวิบากจะรู้กันครับ
ไหนลองดูความนุ่มได้ครับ
เดี๋ยวดูความหนึบนะครับ
แล้วก็ แล้วล้อเป็นของอะไรครับ
ล้อเป็นซูเปอร์แดกครับ ล้อเป็นของซูเปอร์แดกครับ สเตอร์ไล่ไว้ยี่สิบเก้าสิบหกครับ รถทิปครับ
อืม แล้ว แล้วส่วนไอ้ที่เจาะตัวนี้มา ตัวนี้ช่วยมีผลไหมครับเวลาวิ่งทริปไกลๆ
ลูกโตก็ ถ้ามีก็น่าจะดีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เขา เขาว่าระบายพวกความร้อนครับ พวกลูกโตมันอากาศมันร้อนเร็วครับ
นี่ล่าสุดที่ไปมาที่ไหนมาครับ
เขาจะเที่ยงครับ โคราชครับ
อ๋อ ที่ว่าเข็มหักก็ อีกตัว เข็มหักแต่นี้เปลี่ยนเข็มไปกี่ตัวครับ
สองสองตัวแล้วครับ
โอ้
ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ เข็มคาบู จังหวะรถมันดูดแรงเกินครับ จังหวะรถมันดูดแรงครับ
อันนี้
แล้ว
ชุดหน้าก็ เป็น
โช้คหน้าเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้ากึ่งครับ ธรรมดาสวยๆ
แล้วก็ปั๊มเหรอครับ
ปั๊มเป็นปั๊มเวฟร้อยสิบครับ ธรรมดาครับ
อ๋อ
ลงกลึงช่างโอ๊ตครับ จัดให้
อืม แล้วก็ตัวกล่องไฟ
เป็นกล่องไฟตัว เอส ครับ เป็นกล่องไฟร้อยยี่สิบห้า เอส ครับ กล่องเดิมครับ ท่อเป็นเฮงสุพรรณครับ
อืม โอเคครับ แล้วก็
ไม่มีอะไรเลยครับ เราเปิดใต้เบาะให้ดู ไม่มีอะไรครับ ใต้เบาะไม่มีอะไรเลยครับ กล่องเดิมครับ
อันนี้อ๋อเป็นกล่องเดิมผ่า
ใช่ครับ
อันนี้แบตยังใช้ได้
ใช้ได้ครับ รถก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายติดหมดครับ
อ๋อแล้วที่ถ้าทริปหน้า ถ้าไปจะ ซิ่งกว่านี้ไหมครับ
ก็ ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
โอเคครับฝากแฟนรายการผมติดตามช่องเขาด้วยนะครับเขาน้องมีช่องเป็นของตัวเองนะครับเป็นช่องคิงหยองนะครับถ้าสายซิ่งหลังถนนต้อง ติดตามเขาได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผม ก่อนที่ จะมาชมเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยว จะให้เขาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูครับ เดี๋ยว ว่าจะดีขนาด มีรอบตัดด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ที่ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนคาบูมาใหม่ โอ้โหรอบตัดโชว์เลย
เก้าจังหวัดได้แน่นอนครับ
โอเคครับ
สนใจติดต่อได้นะครับอู่ช่างโอ๊ตครับหรือสนใจทักแชทผมมาได้เลยครับคิงหยองครับชื่อเฟซ
ครับ